นะคะเลขห้าค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้อ่านเลขห้ารัฐบาลไทยนะคะบูชาตรงไหนคะกดเลขหนึ่งค่ะคุณคุณแจน คุณแจนกดเลขหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะจะส่งให้พรุ่งนี้ อ่าน่าจะ ติดสงกรานต์ก็น่าจะรอรอรับประมาณช่วงสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะโอเคนะคะขอบคุณที่พิมพ์เลขหนึ่งไว้นะ ขอบคุณที่พิมพ์เลขหนึ่งไว้นะคะ นี่เลย สวยมากอีกกี่เส้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่าอีกกี่เส้น อ่ะมีห้าอะไรบ้าง ห้าแรกก็คือห้าสอง มีใครชอบไหมห้าสอง มีใครชอบเหมือนไอติมไหมห้าห้าสอง งวดนี้ท้าอะไรคะ งวดนี้อาจจะท้าเป็นแบบว่า นอนอยู่กลางสามแยกแล้วให้ทุกคนลุมตีถ้าเลขไม่มาถ้าเลขงวดนี้ไม่มีห้า ขออนุญาตนอนแล้วก็โดนแล้วก็ปิดตาตัวเองให้ทุกคนที่ตามเลขห้าฉันลุมลุมตีฉันนะคะตามแคปชั่นเลยถ้าไม่มาโดนลุมตี ห้าสองชอบไหม ห้าต่อไปเป็นห้านี้ห้าสาม รัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยตัวที่เป็นพระเอกที่สุดเลยของไอติมนะฮะ ตัวที่เป็นพระเอกที่สุดเลยของไอติมนะฮะทุกคนขาฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะคะฟังดีๆ นะคะ ตัวที่เป็นพระเอกของไอติมเลยก็คือตัวตัวนี้ นะคะอ่ะทุกคนกดเลขหนึ่งก่อนทุกคนค่ะช่วยก่อน ช่วยแบบชอบค่ะนะฮะห้าสามนี่คือสวยเลยนะคะห้าสองห้าสามคือสวยเลยแต่ว่าคือยังสวยไม่สุดนะคะทุกคนช่วยกันกดเลขหนึ่งก่อนนะคะ ตัวที่เคาะที่สุดเลยคือตัวนี้ ห้าเก้า ห้าเก้า ฉันอาจจะบอกช้าไปนิดนึงต้องขอประทานอภัยนะคะอืม วัดดวงไปเลยค่ะ ปู่กระเบื้องก็อนุโมทนาบุญนะนะคะติดต่อมาผ่านคุณแม่ ไอติมเคาะไปที่หนึ่งห้าเก้าค่ะทุกคนค่ะงวดนี้ ชอบมากคือหนึ่งห้าเก้า นะคะชอบมากหนึ่งห้าเก้านะคะกดหนึ่งเลยนะคะอยากให้แต่งหญิงใส่บิกินี่ค่ะว่าแต่โอ๊ย เธอ ถ้าฉันแต่งหญิงแล้วเธอจะไม่มีผัวเลยนะเออนะคะถ้าฉันแต่งหญิงเนี่ยฉันบอกตรงๆเลยนะเธอเธอจะไม่มีผัวเลยนะ ผัวเธอจะบอกเลิกเธอเลยนะ เออผัวเธอจะมาตามจีบฉันเลยนะฉันบอกตรงๆเลยนะ ฉันบอกตรงๆเลยนะเออถ้าฉันแต่งถ้าฉันแต่งหญิงนะเธอ ฉันบอกตรงๆเลยนะ นก นะคะ เธอไม่กลัวผัวเธอบอกเลิกเหรอ ถ้าผัวเธอมาสารภาพว่าอุ๊ย อ่าเพิ่งเห็น ว่าอาจารย์ไอติมแต่งหญิงแล้วรู้สึกว่าสวยจังเลย เราขอแยกย้ายกันนะเดี๋ยวจะไปตามจีบอาจารย์ไอติมเธอไม่กลัวเป็น feel นั้นเหรอ ฮะ เธออย่ายุให้ฉันแต่งหญิงเลย เดี๋ยวเธอจะอยู่ยากนะคะเออ เธอเคยเห็นไหมล่ะเธอเธอไป search ดูเลยว่านางฟ้าเกณฑ์ทหารนั้นเป็นยังไง ฉันเป็น feel นั้นเลยค่ะ <laughs> ฉันเป็น feel นั้นแหละค่ะเธอนะคะ get feel ไหมเธอ get ไหมนางฟ้าเกณฑ์ทหารอะ เออฉันฉันครั้งหนึ่งฉันเคยเกณฑ์ทหารเธอฉันเครียดนะคะ ตอนที่ฉันอายุแบบ ถึงถึงถึงเกณฑ์เกณฑ์ทหารนะเธอฉันจะเล่าก่อนนะคะ ฉันเคยเป็นลมเธอนะคะก่อนที่ฉันจะขึ้นลุกขึ้นไปแต่ก่อนฉันใช้ชื่อเป็นนายอรรถพันธ์นะคะพอเขาเรียกปุ๊บนายอรรถพันธ์บุญธรรมนะคะ ลุกไปก่อนที่จะไปถึงวันเกณฑ์ทหารของฉันเนี่ยฉันก็ไปดูดวงมา <laughs> ฉันสมัยก่อนฉันไปดูดวงเธอฉันไปดูดวงมาว่าจะจับไหมเพราะว่าคือคือสมัยนั้นคือเครียดมาก กลัวว่าจะตัวเองจะติดทหารเพราะเราเรารู้อยู่แล้วว่าคือเราเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นทหารนะคะ เออนะคะ แล้วประเด็นก็คือฉันก็ไปดูดวงมาว่าคือหมอหมอดูก็ดูดวงเปิดไพ่เปิดอะไรดูลัคนาราศีต่างๆแล้ว หมอดูบอกอะไรรู้ไหมบอกว่า ถ้ามีเกณฑ์จะได้ก็ได้แต่ถ้าไม่ไม่ได้มันก็ไม่ได้ว่าสัน จากที่เครียดอยู่แล้วคือลุกขึ้นเลยค่ะด่าหมอดูเลยค่ะ ฉันด่าหมอดูเลยนะเออเพราะฉันเครียดมากฉันนอนไม่หลับเลยนะคะตอนที่ฉันเกณฑ์ทหารนะตอนอายุยี่สิบเท่าไหร่ถึงเกณฑ์อ่ะเออก็ลุกขึ้นเลยค่ะ จะมาบอกว่าได้ไม่ได้ได้ยังไงก็ฟันมาเลยว่าได้หรือไม่ได้จะมาบอกว่ามีถ้าดวงมันจะมาทางทหารก็ได้ทหารถ้าไม่มาก็ไม่มามันจะบอกครึ่งๆกลางๆไม่ได้เนี่ยก็จะเรียกว่ามันดูดวงหรือเปล่า ดูดวงหมอดูก็ต้องโชว์ไปเลย แต่ก็ลุกขึ้นด่าเลย จะก็เดินออกมาเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นฉันก็นอนเครียด สามสี่วันกว่าจะถึงวันเกณฑ์ทหารฉันฉันก็เครียดเครียดจนนอนไม่หลับ อืม ฉันเครียดจนฉันนอนไม่หลับพอถึงวันจริงๆมาปุ๊บเนี่ยฉันด้วยด้วยความที่ฉันพักผ่อนน้อย <laughs> ฉันก็นั่งขำเพื่อนที่อยู่แถวหน้าก่อนลุกขึ้นไปคือหน้าซีดหน้าเหลืองกันหมดแล้วนะคะหน้าซีดหน้าเหลืองกันหมดแล้วคือคือมันเครียดจริงๆนะอยู่ในสนามนั้นก็คือเวลาเราล้วงไหใบดำใบแดงนะมันเครียดจริงๆเธอ เออ มันเครียด แล้วฉันก็นั่งขำว่าอุ้ยหานี่หน้าซิดแล้วหน้าเหลืองแล้วอุ้ยซิดแล้ว หน้ามันหน้ามันลาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออปรากฏว่าเลยรู้ไหม พอถึงคิวฉันฉันลุกขึ้นไปปุ๊บฉันเป็นลมเลย ฉันเป็นลมเลยทุกคนก็คือทหารก็คือหยุดเลยค่ะหยุดการเกณฑ์ก่อนแล้วเอาปฐมพยาบาลฉันเอายามาดมฉันฉันก็แบบมาพัดมาวีฉันจนฉันฟื้นขึ้นมาแล้วฉันก็สลึมสลือแล้วฉันก็แบบ จะได้อะไรก็ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่า เครียดน่ะ จนเป็นลมน่ะมันเป็นยังไงก็จะช่วงเกณฑ์ทหารนั่นแหละนะฮะเออรู้งี้นะฉันทำนมตั้งแต่แรกแล้ว เอาดีๆแม่ถ้ามามาชัวร์แม่มันชัวร์อยู่แล้วยายเบียร์เธอไปหาซื้อเลย ฉันให้เลขห้าคือเลขห้า ฉันให้เลขห้าคือเลขห้าขอบคุณมากๆค่ะคุณแจนนะคะฉันให้เลขห้าคือเลขห้า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงและไลฟ์สดนี้จะเป็นไลฟ์สดที่ บอกกับทุกคนเลยว่าถ้าเลขห้าไม่มาให้มาลุมตีฉันได้เลยเพราะฉันมั่นใจมากงวดไหนที่ฉันมั่นใจงวดนั้นมันจะมา งวดไหนที่ฉันมั่นใจอะงวดนั้นมันจะมานะคะซื้อไปเลยนะ แต่ว่าฉันหาแล้วมันมันไม่เจอจริงๆว่ะเนี่ยเอานะคะ อ่ะโอเคทุกคนนะคะดูเลยนี่ ไปตีที่ไหนครับโอ้ย ก็รอให้มันออกก่อน มันอุ้ยปล่อยมาแล้วว่ามันมันมีมาแล้วว่าโอเคฉันซื้อก่อนหนึ่งห้าเก้าเลิศเลิศช่ำๆฉันซื้อก่อนนะจ๊ะ ขอยัดสแกนก่อนเนาะ อืม นะคะ อ่ะโอเคทุกคนขานะฮะเดี๋ยวใครพิมพ์เลขหนึ่งไว้แล้วเดี๋ยวน้องแอดมินทักหานะทุกคนนะฮะล่ำลาไปนะวันวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวใครที่สั่งด้ายแดงไว้แล้วเดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ มาดูย้อนหลังได้นะคะล่ำลาไปทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะไปหาซื้อ lottery กันนะสวัสดีค่ะ